วันนี้เราอยู่กับเกมอะไร วันนี้เราอยู่กับเกม Treasure Quest นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไร เราจะมา เจาะจากคลิปที่แล้วที่เรารวมดาบเป็นอันนี้แล้ว ก็คือเราเอาดาบทั้งหมดที่เราได้มาไปครับ รวมกันนะครับ ก็จะได้ดาบวันนี้มา ซึ่งลืมบอกไปในคลิปที่แล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมปลดล็อกได้นะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อันแรกที่ได้มานั่นก็คือ Ruby Blade มันคืออะไรไม่รู้ เราจะไม่ไปลองกับ dummy นะ เดี๋ยวจะไปลองกับ dummy ให้ดู นี่ครับ มันจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็ความเร็วใน damage ด้วยมั้ง เนี่ยกด Q ปุ๊บ เพิ่มความเร็วในการฟันด้วยนะครับ เร็วมาก บอกเลย เหมือนเพิ่ม ability อะ ซึ่งดาบนี้มีความ damage สูงสุดก็ประมาณ 96 ใช่ 96 เนี่ย ไปดาบต่อไปกันเลยดีกว่า ดาบต่อไปมีชื่อว่า Emerald ลืมเปลี่ยน ดาบต่อไปมีชื่อว่า Emerald ปลดล็อกเวล 6 skill คลิก skill คลิกกับ skill Q ก็เหมือน Q ก็เหมือนกันนะครับ มันก็คือการ ปล่อยไอ้คลื่นนี้ออกไป3ขั้น ซึ่งอันนี้เนี่ย คือมันตั้งค่าได้นะ skill นะมันตั้งค่าได้ ตอนแรกมันเป็น skill F ซึ่งมันก็มีแค่นี้แหละ ใช่ มันมีแค่นี้ ใช่ มันมีแค่นี้หมดละ อันต่อไปกันเลยดีกว่า อันต่อไปเป็นไม้กระทานะครับ ซึ่ง skill คลิกก็คือนี่ครับ นี่เสกวงออกมาแล้วก็ เนี่ยวงสีฟ้าตรงนี้ครับ แล้วก็เสกสายฟ้าลงมารัวๆนะ ซึ่งกดคลิกกับ skill พิเศษก็เหมือนกันนั่นแหละ อ่ะ มันนานอยู่นะ ไปอันต่อไปเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลา อันต่อไปเป็น Fire Axe ก็ damage สูงสุดก็ 86 skill Q เป็นการหมุน คล้ายๆดาบไม้ธรรมดานั่นแหละ นะ ก็มีแค่นี้ ใช่ มันมีน้อยอ่ะ ซึ่ง อันนี้มีชื่อว่า Star Star นั้นทำอะไรได้ heal อย่างเดียว ใช่ครับ มันคือ heal อย่างเดียว มีแค่นั้นแหละ heal ได้อย่างเดียว เป็นสาย support ทีมมากกว่านะทุกคน หมดละ มันหมดละ มันมีแค่นั้นนะทุกคน ดาวอะนะ อันนี้เป็นตะปู damage โอ้โหฟันรัวนะ damage ถึง 90 เลย อันนี้ก็หมุนอีกแล้ว หมุนอะไรบ่อยวะเนี่ย ไปอันต่อไปเลยดีกว่า อันต่อไป เป็นไม่ใช่สิ เป็นอันนี้ มอเบสที่ได้มาจากการ join group กด Q เป็นการปล่อยออกไป3ครั้ง เป็น skill อะนะ damage 66 สูงสุดมีแค่นี้หมดละ โอ้โห แต่ละดาบหมดเร็วมาก บอกเลย อันนี้เป็นดาบที่ได้ ผมได้จากการกดตรงนั้น1 ชั่วโมงอะนะ ฟันธรรมดา นี่ damage สูงสุดคือ100 skill Q ก็คือปล่อยเป็นไฟ อันหนึ่ง cooldown นานมากเลย เพราะมันเป็นระดับ legendary เลยนะ นี่ครับ ปล่อยออกไป150เป็นแนวตามเมาส์ อันนี้ก็เหมือนกันนะ วันนี้ อันต่อไปก็คือกล้วยที่ผมใช้เป็นประจำ skill มันมีไม่จำกัดอะคือมันดูดิทุกคนมีทั้ง skill heal skill โจมตีอย่างเงี้ย คือมันเป็น random นะนี่ เห็นว่าเนี่ยมี heal แบบนี้ด้วย ดีมาก อันนี้คือมันเป็น magic magic มาก เนี่ยอย่างเงี้ยก็มีเป็น emerald อย่างเงี้ย400เลยนะ เนี่ยแบบนี้ก็มีทุกคนดูดิ <laughs> อันนี้คือคงรีวิวอีกนานอะ แล้วก็มีผักออกไป ฮิวอีกแล้ว มันฮิวมันจะมีรอด้วยนะ รอให้ฮิวหมด แล้วก็ต้องมานั่งรอ cooldown อีก skill นี้แย่มาก คือส่งมันก็ฮิวได้นะ แต่มันแย่สำหรับเวลาเล่นคนเดียวไง อันนี้ก็ยิงไปโร อันนี้ก็ไอ้อะไรเนี่ยว้าวอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นสายฟ้านะทุกคน แล้วนี่ก็เป็นหนามเหมือนเดิม มันจะมีพายุสาย อันนี้ฮิวแล้ว จะมีพายุสายนี่ไง แล้วก็มีสึนามิด้วยนะ มีหินอันนี้อ่ะฮะ แล้วก็มีสึนา ลูกกะวะ ลูกฟักทองแล้วก็ระเบิด มันจะมีผมจำได้ว่ามันจะมี skill อะไรนะ สึนามิด้วย ที่บอสเวล10มันใช้อ่ะนะ ซึ่งอันนี้มาหันไปตามหน้านะมันไอ skill emerald เนี่ย ตอนนี้ผมหา skill สึนามิอยู่นะ ฮิวไม่ใช่ฮิวสิ อันนี้เวล1นะ สึนามิไม่ใช่อันนี้ สึนามิอยู่ไหนอะทุกคนหาไม่เจอช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่ามันมี skill สึนามิ ใช่นะ ก็ถ้ามีอุปกรณ์อื่นผมปลดล็อกแล้ว ผมก็จะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะ มี skill น้ำแข็งด้วยลืมบอก เรื่องกล้วยนี้ก็อยู่ในระดับ legendary บอกเลย โกเหมือนกัน ผมใช้เป็นประจำอะเวลาลง dungeon คนเดียวอะ ไม่ใช่เป็นประจำอะทุกครั้งเลยแหละ นะ เพราะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากรีวิวสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัด เพราะมันเต็มแล้ว14อันอย่าเติม โอเค นี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เพราะมันเสียงมันดังมาก โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไปละบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย